เรื่องชาตินี้ชาติหน้าอะไรของเขา
เราก็เพิ่มตรงนี้ไปสิว่าจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าพรุ่งนี้มี เขาเชื่อว่าพรุ่งนี้มีแต่เขาจะพิสูจน์อย่างไรว่าพรุ่งนี้มีจริง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเราไปสู่วันใหม่มันก็เป็นวันนี้ เราไปสู่วันใหม่มันก็เป็นวันนี้แต่เราไม่เคยถึงวันพรุ่งนี้สักที เพราะเราไปถึงปุ๊บมันก็คือวันนี้ไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แต่ทำไมเราเชื่อว่าพรุ่งนี้มี ก็เหมือนกัน กับชาติหน้า มันพิสูจน์ลำบากถ้าคนไม่มีญาณหยั่งรู้ แต่มันก็ต้องมีสิ ก็หลักการเดียวกันพรุ่งนี้พิสูจน์ไม่ได้ เสียดายว่า ผู้ที่สามารถระลึกอดีตได้ หายาก และตัวเขาเองก็ระลึกไม่ได้ มันก็เลยพิสูจน์ลำบาก เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเขาพิสูจน์ได้ว่าชาติที่แล้วมี เขาจะรู้ว่าชาติหน้ามีแน่นอน อืม เพราะที่เรารู้ว่าพรุ่งนี้มีก็เนื่องจากมันมีเมื่อวาน ก็เลยมั่นใจว่าพรุ่งนี้มีแน่นอน แต่พอถึงพรุ่งนี้ทีไรมันคือวันนี้มันก็ยังไม่ถึงพรุ่งนี้สักที ก็เป็นปัญหาเดียวกัน เชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของเขา เพราะใครไม่เชื่อเรื่องโลกนี้โลกหน้าผู้นั้นมีความเห็นผิด ตายไปก็ไปได้แค่สองทางไม่นรกก็สัตว์เดรัจฉานก็คือแค่นั้น ก็เป็นความน่าสงสารของเขาเองนั่นแหละ แต่อย่างน้อยถ้าเขาเชื่อเรื่อง การกระทำเรื่องเชื่อเรื่องผลของการกระทำ เชื่อเรื่องผลความดีความชั่วมันก็ยังเป็นสัมมาทิฏฐิอยู่เขาก็ยังพอที่จะ ไม่ไปอบายไม่ไปนรกเพราะยังพอมีสัมมาทิฏฐิอยู่พวกนี้ก็ยังพอที่จะบอกสอนต่อไปได้ อืมก็ต้อง พิจารณาเป็นประเด็นประเด็นไปอย่างนี้